นิสัยคือพลัง เปลี่ยนนิสัยเท่ากับเปลี่ยนชีวิต แค่คุณเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไปได้เลย ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอโอกาสจากใคร แค่เริ่มจากตัวคุณเอง เพราะสิ่งที่คุณทำซ้ำทุกวัน มันกำลังสร้างตัวตนและอนาคตของคุณอยู่แบบเงียบๆ คลิปนี้จะพาคุณเข้าใจว่าทำไมนิสัยถึงมีพลังมากขนาดนั้น และเราจะเริ่มเปลี่ยนนิสัยยังไง ให้ชีวิตค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณอยากหลุดจากวงจรเดิมๆ คลิปนี้คือจุดเริ่มต้นที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ หนึ่ง. นิสัยคืออะไร และมันทรงพลังยังไง นิสัยคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆ โดยที่บางครั้งเราแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ากำลังทำอยู่ มันเหมือนกับโปรแกรมอัตโนมัติในสมอง ที่คอยสั่งให้เราทำอะไรบางอย่างซ้ำๆทุกวัน โดยที่เราไม่ต้องออกแรงคิดใหม่ทุกครั้ง นี่แหละคือนิสัย มันเกิดจากการกระทำที่ทำซ้ำๆจนกลายเป็นความเคยชิน และสุดท้ายมันก็ควบคุมชีวิตเรา โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่านิสัยเล็กๆ ที่เราทำอยู่ทุกวัน มันสะสมไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นผลลัพธ์ใหญ่ในชีวิตของเรา พอพูดถึงคำว่านิสัย หลายคนมักนึกถึงแค่นิสัยดีหรือนิสัยแย่ แต่มันมีมากกว่านั้น นิสัยคือโครงสร้างพื้นฐานของชีวิตเราเลยก็ว่าได้ มันคือรากฐานของความคิด การตัดสินใจ และการกระทำทั้งหมด มันอยู่เบื้องหลังว่าทำไมเราถึงประสบความสำเร็จ หรือทำไมเราถึงยังติดอยู่ที่เดิม มันเหมือนเส้นทางล่องหนที่เราวางไว้ล่วงหน้าโดยไม่รู้ตัว แล้วเราก็แค่เดินตามมันไปทุกวัน โดยไม่ได้ตั้งคำถาม เพราะงั้นนิสัยถึงมีพลังมากกว่าที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ มันเปลี่ยนชีวิตคนได้ โดยไม่ต้องใช้พลังมาก แต่ต้องใช้ความสม่ำเสมอและความตั้งใจ ความทรงพลังของนิสัยคือ มันสามารถทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนพิเศษได้ หรือในทางกลับกัน ก็สามารถทำให้คนเก่ง ล้มเหลวได้เหมือนกัน ถ้าเขามีนิสัยที่บั่นทอนตัวเอง นิสัยไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำแต่มันคือตัวเราทั้งคนเลยต่างหาก เพราะเราคือผลรวมของสิ่งที่เราทำซ้ำๆทุกวัน พฤติกรรมเล็กๆ ที่เรามองข้าม กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลในระยะยาว ไม่ว่ามันจะพาเราไปข้างหน้า หรือฉุดเรากลับอยู่กับที่ ก็ขึ้นอยู่กับว่านิสัยเหล่านั้นเป็นแบบไหน สิ่งที่น่าทึ่งคือ นิสัยไม่เลือกคน ไม่ว่าคุณจะมาจากจุดไหน จะฉลาดหรือไม่ จะมีต้นทุนชีวิตมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณมีนิสัยที่ถูกต้อง นิสัยที่สร้างความก้าวหน้า มันจะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิด เพราะมันทำงานให้คุณทุกวัน โดยที่คุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องฮึดทุกครั้ง แค่ตั้งระบบดีๆ แล้วปล่อยให้นิสัยทำงานของมันเอง ซึ่งนี่แหละคือพลังเงียบที่ส่งพลังที่สุดในชีวิตคนเรา มันไม่โฉงฉาง แต่มันเปลี่ยนชีวิตได้จริง นิสัยเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ พัฒนาขึ้นได้ เปลี่ยนแปลงได้ นิสัยจึงเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการควบคุมชีวิตของเรา ถ้าเรารู้จักมันดีพอ เราจะไม่พึ่งแค่แรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอให้มีกำลังใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำ เพราะเราจะใช้พลังของนิสัยในการสร้างผลลัพธ์แทน มันคือตัวช่วยที่เสถียรที่สุด ไม่ต้องมีอารมณ์ร่วมก็เดินหน้าได้ แค่เราทำมันจนเป็นธรรมชาติ และยิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่ พลังของมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิต ไม่ต้องเริ่มจากอะไรใหญ่โต ไม่ต้องรออะไรสักอย่างจากข้างนอก แค่เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำได้ทุกวัน และทำมันอย่างตั้งใจ เพราะท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เราทำเป็นประจำ มันจะหล่อหลอมตัวตนของเรา และตัวตนของเราก็คือสิ่งที่จะกำหนดเส้นทางในชีวิตทั้งหมด นี่แหละคือนิสัย และนี่แหละคือเหตุผลที่มันทรงพลัง จนไม่มีใครควรมองข้าม สอง. พลังของนิสัยเล็กๆ มันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป เพราะมันดูไม่ยิ่งใหญ่ ดูไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรได้ในทันที แต่จริงๆ แล้ว นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ทุกการเปลี่ยนแปลง ทุกความมั่นคงในชีวิตที่เราต้องการ เพราะสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน มันไม่ได้แค่เปลี่ยนพฤติกรรม แต่มันกำลังเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนตัวตน และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเราแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้ในวันเดียว แต่นิสัยเล็กๆ ที่เราทำเป็นประจำ จะค่อยๆ ขุดรากลงลึก แล้วผลักดันให้เราเติบโตอย่างมั่นคง ถึงมันจะไม่หวือหวา ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ให้เราเห็นทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็นสิ่งที่แยกคนที่สำเร็จออกจากคนที่ยังอยู่ที่เดิม มันไม่ได้เกี่ยวกับแรงบันดาลใจ ไม่เกี่ยวกับโอกาสหรือโชค แต่มันคือความสม่ำเสมอของสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุด สิ่งที่ทำให้นิสัยเล็กๆ มีพลังมหาศาล ก็คือมันไม่ต้องใช้แรงเยอะในการเริ่มต้น มันไม่ต้องใช้ความพยายามเกินตัว เราไม่ต้องรอให้รู้สึกพร้อมก่อนถึงจะเริ่มทำ เราแค่เลือกสิ่งง่าย ๆ ที่พอทำได้ แล้วแค่ทำซ้ำให้บ่อยพอ จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วนิสัยเหล่านั้นจะค่อยๆ ดึงเราออกจากจุดที่เราไม่อยากอยู่ ไปสู่จุดที่เราเคยคิดว่าตัวเองไปไม่ถึง หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนยาก เพราะเราเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เรารอแรงผลักดันจากข้างนอก เรารอจังหวะที่สมบูรณ์แบบ แต่เราลืมไปว่าการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มันเริ่มต้นจากการที่เราทำอะไรเล็กๆ แบบไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมเลิกกลางทาง แล้ววันหนึ่ง สิ่งเล็กๆ นั้นจะกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่ ที่พาเราข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปได้ นิสัยเล็กๆ มันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงไปในดิน ถึงตอนแรกจะยังไม่เห็นอะไร แต่ถ้าเรารดน้ำดูแลมันทุกวัน มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างมั่นคง มันไม่ได้โตทันที แต่มันโตแน่ ๆ ถ้าเราไม่เลิกกลางทาง นี่แหละคือพลังที่น่ากลัวของนิสัยเล็ก ๆ เพราะมันเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นเรื่องที่เป็นจริงได้ ด้วยกระบวนการที่เงียบ ง่าย แต่มั่นคงที่สุด ถ้าเรามองย้อนกลับไปในชีวิต เราจะเห็นว่าทุกจุดที่เราเคยก้าวข้ามมาได้ ไม่ใช่เพราะเราทำอะไรยิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่มันคือผลสะสมจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำโดยไม่ยอมแพ้ พอทำไปเรื่อยๆ มันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเอง แบบที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกนิสัยเล็กๆ เพราะมันคืออาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดสำหรับคนธรรมดาๆอย่างเรา ในการสร้างชีวิตที่ไม่ธรรมดาในอนาคต และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราไม่ต้องทำให้สมบูรณ์ ไม่ต้องทำให้ดีที่สุด แค่ทำให้ต่อเนื่อง เพราะคุณค่าที่แท้จริงของนิสัยเล็กๆ ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ในวันแรก แต่อยู่ที่การไม่เลิกทำในวันที่เหนื่อย อยู่ที่การยังไปต่อในวันที่ไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เราจะกลายเป็นคนที่มั่นคงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และเข้าใกล้ชีวิตในแบบที่เราฝันไว้มากขึ้นทุกวัน นี่แหละคือน้ำหนักของสิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต สาม. ทำไมนิสัยแย่ถึงดึงเรากลับไปที่เดิม นิสัยแย่ๆ คือกับดักเงียบๆ ที่คอยดึงเรากลับไปที่เดิม โดยที่เราไม่รู้ตัว มันไม่จำเป็นต้องแสดงตัวชัดเจน หรือทำร้ายเราทันที แต่มันทำร้ายเราทีละนิด ทีละน้อยอย่างแนบเนียน พอรู้ตัวอีกที เราก็วนกลับไปอยู่ที่จุดเดิม ทั้งที่ตั้งใจจะเปลี่ยน ทั้งที่อยากจะพัฒนา อยากจะก้าวไปข้างหน้า แต่นิสัยเดิมๆ มันก็เหมือนแรงดึงดูดที่คอยฉุดเราให้ถอยหลังตลอดเวลา เพราะนิสัยแย่ๆ มันฝังอยู่ในตัวเรา มันฝังลึกจนกลายเป็นสิ่งที่เราคุ้นชิน กลายเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย ถึงแม้เราจะรู้ว่าไม่ดี แต่สมองเรามันเลือกสิ่งที่เคยชิน มากกว่าสิ่งที่ถูกต้อง มันเลือกความสบายมากกว่าการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงต้องใช้แรง ต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้การฝืนในช่วงแรก ๆ แต่นิสัยเดิมๆ มันไม่ต้องฝืนอะไรเลย แค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามเคย แล้วเราก็จะกลับไปอยู่จุดเดิมแบบที่เคยเป็นโดยอัตโนมัติ สิ่งที่ทำให้นิสัยแย่ๆ ส่งพลังมาก คือมันไม่ต้องใช้แรงในการเริ่มต้น มันไม่ต้องใช้การวางแผนหรือพิจารณาอะไรเลย แค่ปล่อยตัวให้ไหลตามนิสัยเดิมๆ แล้วชีวิตก็จะกลับไปอยู่ในรูปแบบเดิมๆ ทุกอย่างเหมือนจะง่าย แต่ความง่ายนั้นแหละที่กลายเป็นปัญหา เพราะมันหลอกให้เรารู้สึกว่าชีวิตโอเค ทั้งที่จริง ๆ แล้วเรากำลังติดอยู่กับวงจรเดิมๆ ที่ไม่มีทางออก และเมื่อไหร่ที่เราพยายามจะเปลี่ยน นิสัยแย่ๆ ก็จะเริ่มต่อต้าน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติ รู้สึกว่าทำไมต้องฝืนขนาดนี้ ทำไมต้องเปลี่ยนทั้งที่เคยอยู่แบบเดิมก็ได้ นี่คือกลไกของมัน มันทำให้เราสงสัยตัวเอง มันทำให้เราถอดใจ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับไปที่เดิมง่ายกว่าเยอะ และนั่นคือจุดที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้ ยอมให้ตัวเองวนลูปอยู่แบบเดิม โดยไม่รู้ว่ากำลังถูกนิสัยตัวเองควบคุมอยู่ นิสัยแย่ๆยังส่งผลกับวิธีคิดอีกด้วย มันทำให้เราเริ่มหาข้ออ้าง หาคำอธิบายให้กับพฤติกรรมของตัวเอง เราเริ่มบอกตัวเองว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว เราเริ่มหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่พรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็กลายเป็นอีกวันที่เรายังทำเหมือนเดิม แล้วสุดท้ายก็ผ่านไปเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี โดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เพราะนิสัยแย่ๆเหล่านี้มันคอยสร้างกรอบความคิดแคบๆ ให้เราอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ต้องเหนื่อย แต่ก็ไม่มีทางเจอความก้าวหน้า ถ้าเรายังไม่รู้เท่าทันนิสัยแย่ๆพวกนี้ มันก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตเราก็จะวนเวียนอยู่ในรูปแบบเดิม ไม่ว่าจะมีแรงบันดาลใจแค่ไหน ไม่ว่าจะฟังคลิปพัฒนาตัวเองมากแค่ไหน ถ้าเรายังไม่เปลี่ยนนิสัย พลังทั้งหมดที่เราพยายามสร้างก็จะถูกดูดกลับไปหมด เหมือนเรากำลังเดินขึ้นบันได แต่มีเชือกผูกกับข้อเท้า แล้วมีน้ำหนักถ่วงอยู่ข้างหลัง ต่อให้พยายามแค่ไหน สุดท้ายเราก็จะเหนื่อยและหยุดไปเอง นิสัยแย่ๆเลยไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ แต่มันคือสิ่งที่ขโมยพลังชีวิตของเราไปแบบเงียบๆ มันทำให้เราย่ำอยู่กับที่ ทั้งที่ในใจเราอยากไปไกลกว่านี้ มันทำให้เรารู้สึกหมดไฟ ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรจริงจังเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ก้าวหน้า ต้องเริ่มจากการรู้จักนิสัยแย่ๆของตัวเองก่อนเลย ต้องมองเห็นว่ามันอยู่ตรงไหน และต้องกล้ายอมรับว่ามันกำลังเป็นตัวถ่วงความก้าวหน้าของเราอยู่ เมื่อไหร่ที่เราตื่นรู้และเริ่มลงมือจัดการกับนิสัยแย่ๆ เมื่อนั้นแหละชีวิตถึงจะเริ่มเปลี่ยน เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับโลกภายนอกอีกต่อไป แต่เรากำลังชนะศัตรูตัวจริงที่อยู่ข้างใน และถ้าเราชนะมันได้ ต่อให้เส้นทางข้างหน้ายากแค่ไหน เราก็จะไม่ถูกดึงกลับไปที่เดิมอีกแล้ว นี่คือพลังที่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้ทัน แล้วเริ่มจัดการกับนิสัยที่เคยฉุดรั้งเราไว้ตลอดชีวิต
สี่. จะเริ่มเปลี่ยนนิสัยได้ยังไง การจะเริ่มเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันเริ่มจากการยอมรับก่อน ว่าชีวิตเราตอนนี้เป็นผลมาจากนิสัยที่เราทำซ้ำๆทุกวัน ถ้าเรายังทำแบบเดิมอยู่ ผลลัพธ์ก็จะยังเป็นแบบเดิม เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนนิสัยคือการเปลี่ยนรากของชีวิต ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาชั่วคราว แต่มันคือการสร้างทางใหม่ให้ตัวเองเดิน สิ่งแรกที่ต้องทำคือมองให้ชัดว่าเรากำลังติดอยู่กับนิสัยอะไร แล้วนิสัยแบบไหนที่เราต้องการแทนที่ ถ้าไม่รู้ว่าอยากเปลี่ยนเป็นอะไร ก็ไม่มีทางเริ่มต้นได้ เราต้องตั้งเป้าให้ชัดเจนในใจ แล้วโฟกัสกับแค่สิ่งเดียว ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกัน เพราะยิ่งเปลี่ยนเยอะ ยิ่งหลุดง่าย ยิ่งเหนื่อย ยิ่งถอดใจเร็ว แต่ถ้าเลือกแค่นิสัยเดียวที่สำคัญกับเราที่สุด แล้วทุ่มกับมันให้สุด ใส่พลังทั้งหมดลงไปกับมัน เราจะมีโอกาสเปลี่ยนได้จริง หลังจากนั้นก็ต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เรื่องของแรงบันดาลใจ มันคือเรื่องของระบบ เรื่องของการออกแบบชีวิตให้เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง เพราะแรงบันดาลใจมีวันหมด แต่ระบบที่เราวางไว้มันจะอยู่กับเราไปทุกวัน เราต้องจัดการกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ให้มันไม่ดึงเรากลับไปที่เดิม ต้องลดโอกาสที่จะทำพฤติกรรมเดิม แล้วเพิ่มโอกาสที่จะทำพฤติกรรมใหม่ ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองตัดสินใจในจังหวะที่ลังเล อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือ ตอนเริ่มต้นมันจะไม่ง่าย มันจะรู้สึกฝืน รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ เพราะนิสัยเดิมมันฝังอยู่ในระบบอัตโนมัติของสมองแล้ว การเปลี่ยนแปลงคือการสั่งสมองใหม่ แน่นอนว่ามันต้องมีการต่อต้าน มีความรู้สึกไม่อยากทำ แต่ถ้าเราผ่านช่วงนั้นไปได้ ซ้ำไปเรื่อยๆ จนสมองเริ่มจดจำพฤติกรรมใหม่ ความรู้สึกฝืนจะค่อยๆ หายไป แล้วมันจะกลายเป็นนิสัยใหม่ของเราจริง ๆ ต้องใช้ความสม่ำเสมอ ไม่ต้องหวังว่าจะเห็นผลทันที เพราะนิสัยคือสิ่งที่สร้างจากการทำซ้ำ ไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วสำเร็จ ถ้าเราทำบ่อยพอ วันหนึ่งเราจะไม่ต้องฝืนอีกต่อไป เพราะสิ่งที่เราเคยตั้งใจจะเปลี่ยน มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเอง และนั่นคือจุดที่เราชนะแล้วโดยไม่ต้องพยายามอีกต่อไป อย่ากลัวการเริ่มเล็กๆ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่เริ่มใหญ่หรือเล็ก แต่คือเริ่มจริง ๆ ถ้าเราเริ่มได้แล้วทำต่อได้ ชีวิตเราจะเปลี่ยนช้าแต่เปลี่ยนแน่ๆ อย่าหยุดกลางทางแค่เพราะยังไม่เห็นผล เพราะผลลัพธ์จะมาในวันที่เราทำไปเรื่อยๆ โดยไม่ยอมแพ้ แล้ววันนั้นมันจะคุ้มค่ากับทุกความพยายามที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ การเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนเก่ง หรือคนเข้มแข็ง แต่มันคือเรื่องของคนที่เลือกจะเริ่ม เลือกจะไม่อยู่กับตัวเองแบบเดิมๆอีกต่อไป แล้วลงมือทำในแต่ละวันด้วยความตั้งใจ แม้จะมีวันที่เหนื่อย มีวันที่ล้ม แต่ก็ไม่ถอย เพราะรู้อยู่ในใจว่าทุกครั้งที่เราลุกขึ้นมาใหม่ มันคือก้าวเข้าใกล้ตัวตนที่ดีขึ้นอีกนิด และถ้าทำแบบนี้ได้ทุกวัน วันหนึ่งเราจะกลายเป็นคนที่เราภูมิใจในตัวเองได้เต็มหัวใจ
ห้า. ยิ่งเปลี่ยนนิสัยเท่ากับยิ่งเปลี่ยนตัวตน ตัวตนของเราไม่ได้ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด แต่มันถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เราทำซ้ำทุกวัน นิสัยที่เราทำเป็นประจำ มันค่อยๆสะสม ก่อตัว และหล่อหลอมความคิด ความเชื่อ การกระทำ ไปจนถึงบุคลิกของเราแบบเงียบๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวเอง อยากเป็นคนที่เก่งขึ้น แกร่งขึ้น หรือดีขึ้นในแบบที่เราฝันไว้ สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่เป้าหมายใหญ่โต แต่มันคือนิสัยเล็กๆ ที่เราทำในแต่ละวัน ยิ่งเรากล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนนิสัย ยิ่งเรากล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเลือกจะค่อยๆ เปลี่ยนมัน ตัวตนของเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามนั้น จากคนที่เคยผัดวันประกันพรุ่ง กลายเป็นคนที่ลงมือทันที จากคนที่เคยขี้ลังเล กลายเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้น ทุกอย่างเริ่มต้นจากการเปลี่ยนสิ่งที่เราทำ ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าตัวเองเป็น
นิสัยเป็นเหมือนรากลึกที่คอยป้อนพลังให้ตัวตน ถ้าเรายังมีนิสัยแบบเดิม ชีวิตก็จะสะท้อนตัวตนแบบเดิมออกมาเสมอ ต่อให้เราจะตั้งเป้าหมายใหม่ จะเขียนแผนชีวิตใหม่แค่ไหน แต่ถ้านิสัยยังไม่เปลี่ยน ทุกอย่างก็วนกลับไปเหมือนเดิมอีกครั้ง แต่ถ้าเราค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เปลี่ยนสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน ตัวตนของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนไปแบบเงียบๆ จนวันหนึ่งเรามองย้อนกลับมา แล้วแทบจำตัวเองในอดีตไม่ได้เลย สิ่งที่น่าสนใจคือ ตัวตนใหม่ที่เกิดจากการเปลี่ยนนิสัย มันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอก แต่มันเปลี่ยนลึกถึงภายใน ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น ทัศนคติที่ชัดขึ้น ความอดทนที่สูงขึ้น มันเกิดจากการสะสมเล็กๆ ของพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆ นี่แหละคือพลังของการเปลี่ยนนิสัย เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่มันทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ ที่มีแนวทาง มีพลัง และมีทิศทางในชีวิตที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เราทุกคนต่างอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง แต่ปัญหาคือเรามักมองข้ามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด นั่นคือนิสัยในแต่ละวัน บางคนพยายามเปลี่ยนชีวิตด้วยการอ่านหนังสือเยอะๆ ฟังคำสอนเยอะๆ ตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่ แต่ลืมลงมือเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ ที่ทำอยู่ทุกวัน ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด เพราะสิ่งที่เราทำซ้ำๆ คือสิ่งที่เราจะกลายเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจจะเป็น ตัวตนของเราคือผลรวมของพฤติกรรมทุกๆวัน และถ้าเราค่อยๆ ปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้นแม้วันละนิด เราก็กำลังสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาทีละนิดโดยไม่รู้ตัว พอทำไปนานพอ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องฝืนอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นธรรมชาติใหม่ของเรา เป็นนิสัยใหม่ที่พาเราไปไกลกว่าที่เคยอยู่ และนั่นแหละคือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ที่เกิดจากภายใน ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีคิด แต่เปลี่ยนวิธีใช้ชีวิต สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าชีวิตยังไม่ก้าวหน้า ถ้ารู้สึกว่าตัวตนยังไม่ใช่คนที่เราอยากเป็น อย่าเพิ่งไปโทษโชคชะตา หรือโอกาสที่ยังมาไม่ถึง ให้เริ่มจากย้อนกลับมามองว่านิสัยของเราตอนนี้กำลังพาเราไปในทางไหน แล้วกล้าที่จะเริ่มเปลี่ยนมันทีละนิดทุกวัน เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรากล้าเปลี่ยนนิสัย เมื่อนั้นเราก็ได้เริ่มต้นเปลี่ยนตัวตนแล้วแบบเงียบๆแต่ทรงพลังที่สุด และวันหนึ่งมันจะพาเราไปยืนในจุดที่เราภูมิใจว่าเราเป็นคนคนนี้ได้จริง ๆ ไม่ใช่ในความฝัน
สุดท้าย หากคุณฟังจบแล้ว ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิป พูดคุยกันได้ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกพลังในตัวคุณด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ